มันย่อยก่อน
เซนไปเอาเซน
เอ๊ะเขาขอเห็ดเค็มหน่อย
กุ้ง กุ้ง เร็ว เร็ว
แล้ว
ต้อง ความจุเยอะนะกุ้งนะเนื้อเนี่ย
ขอเห็ดเค็ม
เออ
อยู่นี่
อืม
ยูที่จะเทหมด
กินกับลูกเจี๊ยบ
เออ
มาเอามา
เพราะเธอกินแต่โค้กนี่แหละมันถึงกิน <laughs> กินมันก็ได้เออมันกินแต่โค้ก
ไอเบนจะเท
เออ
หมดเลยไม่รู้หมดเลยหมดเลย
น้ำแข็งมีนู้นน้ำแข็งมีไปเอาน้ำแข็งไอ้นู้น เซนไปเอาน่ะเดี๋ยวมันไหม้
โอ้
เออ
แล้วกูเหรอครับ
กูกินได้แค่ไหนกูกิน อะไรวะสไปซ์กูกินสไปซ์มันก็เออ
ไหนไหนไหน
ขวดเขียวอ่ะสไปซ์ขวดเขียว เออ
แกกินแบบคนจีนอะ
ไอเบสเอากี้ไปกิน เออดู เน่น เน่น
โอ้ย เฮ้ยมีหน้าท้องไหมไอ้เส้นมีหน้าท้องไหมเออ
ไอ้แก้ม
ไม่เหมือนรู้ไอ้นั่นแหละไอ้นั่นมันระบายแต่มันระบาย เออ เออ
เดี๋ยวจะพุงออกมาเลย
มันระบายไงมันระบายออกไงมันร้อนมันต้องระบายออก
ไม่อยู่เลย
เออ
มองไม่อยู่เลย
เออ เออ
เราเคยมอง
มันเป็นนักเรียนรู้ไหมมันเป็นนักเรียนที่ ใส่ ใส่กางเกงมากางเกงในแลบตลอด เออไม่เคย ไม่เคยสนใจเออ เกงกีฬาแหละมันเล็บออกมาแหละเออเกงใน
เจนไม่เอา
ทำไมแตงโม ยิ้ม โอ้ยไม่มีใครกินอีกเลยนะดูอ่ะ นู่นทั้งปลาทั้งอะไรวะโอ้
เออไอเฟรม
ไม้กูห่อหมากูมีอยู่เออ อยากกลับบ้านยัง กินนี่ก่อนให้อิ่มก่อน ทำไมเซน
จุก ไอ้เส้นตัวไป
รายการกีติมที่รายการ จะได้รางวัลจากครูไหม วิทย์ไม่ได้นี่ นะ
เอ็งเดา
จะรู้ว่าใครจะได้เยอะกว่าเขาวิทยาแก้มเล็กอะเนาะ มาเพราะกูว่าจะไปบิน
ไปก็ไอ้แก้มหรือไอ้
ไม่รู้แต่วิชาแต่ละวิชามันไม่เหมือนกันดิ เธอวิทย์จะไม่ได้นี่ไอการ
ไม่ได้ไม่มอง
นี่
อยาก
ไอ้แก้มมันอย่าส่งดี
ลำดวนน่ะน่าจะได้ภาษาไทยว่ะลำดวนนี่
อยาก
เออ
ภาษาไทยหนูได้แล้ว
ฮะ
ไอเพจเองรำคาญก็ออกจาก
เออ
ดี ง่าย
F4 เนาะ F4 ต้องแทรก